สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพา นักเรียนไปทัศนศึกษากันนะครับ ทั้งหมด สิบสาม คันนะครับ เดี๋ยวผมเดินไม่หมดหรอกนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้า หก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โน่น สิบสาม คันนะครับ สิบสาม คัน นักเรียนก็ทยอยขึ้นรถแล้วตอนนี้ สิบสาม คันนะครับ ผมมากับทีมงานใจจะวายนะครับ ใจจะวาย ของเราอยู่คันที่หกนะครับ คันที่หก เดี๋ยว ปิดประตูก่อน ปิดประตูหน้าก่อนนะควันควันจะเข้า สิบสาม คันนะครับ ขบวนยาว มีรถตำรวจนำด้วยนะครับ คันนี้รถพี่เล็กนะครับ รถพี่เล็กสุขสวัสดิ์ นะครับ รอไหม โคตรสวยนะคันนี้ ทำมาจากอูบอยนะครับ คันนี้รถพี่วุฒินะครับ ข้างหลังรถพี่เอ็ม แล้วก็ รถพี่โอ แล้วก็รถพี่ดิว ขึ้นเร็วมากเลยอะ
วงแตกเลย
<laughs> ดีนะกินข้าวอิ่มแล้ว
ใครกำลังกินข้าวเต็มเลย
สิบสามคันนะครับ สิบสามคัน อ่ะ เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมออกเดินทาง เตรียมพร้อมออกเดินทางนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะพาชม บรรยากาศ ในการเดินทางนะครับแบบขบวนนะครับจะมีรถตำรวจนำขบวนด้วยนะครับ นี่ น้องๆขึ้นรถหมดแล้วนะครับ ขึ้นไวมากเลย ไปเดี๋ยวเราเดินทางกัน ออกเดินทางครับผม ครับสิบสามบัสทยอยออกจากโรงเรียนแล้ว
ไอ้เด็กรถคนนี้ใช้ได้ปะเสีย มันเร็วดี อย่าพูดดังเดี๋ยวหลงได้ยินเสียครับ พวกเอ่อบอกอะไรไปปุ๊บยังไม่ได้จะขาดคำเลยวิ่งไปแล้ว
สิบสามบัสนะครับ เดี๋ยวเราจะวนขึ้นสะพาน กาญจนา ครับกาญจนาอยู่นู่น
ลงเขาเบรกครับตูดแดงนะครับระวังนะ
เดี๋ยวกำลังจะออกจากโรงเรียนนะครับ
ระวังก่อนเลี้ยวฝนขวามือนะชิดขวามากเดี๋ยวท้ายมันปัดนะ
ก็ปิดรถไว้ให้เรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะยูเทิร์นกลับข้างหน้านู้น นะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นทางด่วน นะครับ
ขาเหลี่ยวเข้าซ้ายก่อนขาเหลี่ยวเข้าซ้ายก่อนบัสสี่มีปัญหา
ครับพี่พี่ตัดตัด ไอ้ตัดหลังรถให้นะ
มีปัญหา ประตูเปิดนะระวังซ้ายชิดมากๆจะโดนประตูครับ อ๋อเขาไม่ยอมปิดประตูก็ไม่รู้ ทางด่วน
ยันนะยันแยกหน้ายันนะเลาะซ้ายมาเลยเลาะซ้ายมาเรื่อยๆนะ อยู่กับมาแล้วเลาะซ้ายมา
กำลังยูเทิร์นนะครับ
บ้านไหนมีปัญหาบ้านไหน
เออไม่ใช่ขบวนเราครับ
อ๋อทราบทราบเลยทราบทราบ
บัสหนึ่งเลี้ยวซ้ายจากโรงเรียนเรียบร้อยนะครับ
ทราบเลยครับ
บัสบัสสี่เรายังปกติดีครับ
ทราบเลยพี่วุฒิใช่ไหม
โอ้โหอย่าพูดเวลาดิพี่เดี๋ยวเสียด้วยนะ
มีแลบไปคันหนึ่งนะขวา นะหยุดนะ
เดี๋ยวเลยผม่ชนแล้วผมบังไว้แล้วเลี้ยวขวาก่อน
ค อยๆอยู่ค่อยๆอยู่ ครับ มีตำรวจกั้นรถไว้ให้นะครับ
อ่าไปเล็กแตกเยอะนะเล็กแตกเยอะนะเสียนะ ขวาก่อนได้ไหมนะแขกปิดขวาก่อนได้ไหมได้อยู่ทีเดียวได้หมด
ก่อนได้ไหมซ้อนไปก่อนหักซ้อนไปก่อนได้ไหม
ขวาก่อนได้ไหม
ข้างหลังก็ทยอยตามนะครับ
มาแล้วกลับได้ได้ครับไม่ทันแล้ว ประตูไม่สนิทนะอ่า
ก็ ตามมาอีกนะครับ ข้างหลัง
ประตูกลางไม่สนิท
ขวางเลยพี่วุฒิม้วนเลยม้วนก่อนม้วนขวางไว้ก่อนเดี๋ยวรถหลังมันแทรกไป
มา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 ตีคู่มาแล้วได้มวนๆไปก่อน เดี๋ยวโทรหาบอกครับ แปดประตูไม่สนิทนะประตู ได้ไหมได้ไหมปิดให้แล้วนะ
นี่เดี๋ยวเราจะวนขึ้นสะพานข้างบนโน่นนะครับ
อ่าปิดดูปิดดูเดี๋ยวบอกบอกให้ อันไม่โอเคโอเคสนิทละ หมดนะตีหามาแล้วนะ เจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ทางหลวงไปขวานะครับ
ตอนนี้ มีนักเรียนปวดท้องหนักนะครับหนึ่งคน นะครับ ก็เดี๋ยวให้ รถที่น้องนั่งอยู่นะครับ ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ตามไปที่หลังนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถที่บ้านที่ได้มาคันนึงอ่ะยังไม่ได้มีป้ายทะเบียนเลยอ่ะ
ตายแล้วทำไงอะทีนี้
จับฉลากได้รถจักรยานหลานจับฉลากได้
คันนี้นะครับ รถพี่ติ๊ก ครับ
สบายเลย
น้องปวดท้องนะครับ เดี๋ยวพี่ติ๊กจะแซงไปเข้าห้องน้ำพาน้องเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็
อันนี้ก็มีความผิดนะเยาะเย้ยเยาะเย้ยไปกาแฟคนละแก้วถึงยังวะเนี่ยของหลวง
พี่ติ๊กจะตามไปที่หลังนะครับ
ข้างหน้าพี่อีกหน่อยยังมายื่นมาได้อีก
ไปเลยพี่ติ๊กมาเลย เอ่อกาแฟเพิ่มหวานไหมครับ ปกติครับปกติ ข้อหาเยาะเย้ยครับ
ไม้พ่วงส้มมาพี่ข้างหน้าแน่นเลยต้องเข้าหลังพ่วงส้มมา
มาแล้วนะพี่ติ๊กมาแล้วนะ
ข้างหลัง
ไปก่อนไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปนั่นก็ได้
ข้างหลังก็ตามมาอีก
หน้ารถทางกว้างๆก่อนก่อนถึงปากทาง
พี่ติ๊กแจ้งทางเขาแจ้งอะไรไหมไม่ไม่รอนะไปก่อนเลยนะหรือว่ายังไงหรือจะให้
เลยไปเดี๋ยวตามไป
เททราบรู้เรื่องเลยเดี๋ยวไหลเรื่อยๆไป
ไม่ได้ระยะรับสวนมา เขาบอกเขาแจ้งมาเลยด่านนิดเดียวก็ปวดแม่มันก็เข้าด่านแล้วได้
หน้าสวนแถวนะพี่ติ๊กมีหางแถวไหนหน้าทางเข้า
ผมรับผมหน้าสวนตอนนี้
มีรถจอดเสียนะระวังให้นะทางซ้ายนะทางเข้าทางทางออกนะ
ครับออกขบวนเรียบร้อยจ้า
โอ้มีหลายขบวนนะครับ ฝั่งนู้นก็ ไม่รู้ไปไหนกันนะครับ ฝั่งนู้นเป็นรถ หกล้อนะครับรถชั้นเดียว
หน้าโค้งขวานะลงนะ
หลายบัสอยู่เหมือนกันนะครับฝั่งโน้น
ตอนนี้
ติ๊กพาน้องไปเข้าห้องน้ำที่
ปวดท้องอยู่คนเดียวนี่ลงมานี่โอ้โหอายเพื่อนไหมเนี่ย
ปั๊มนะครับ
เดินเดินล้อยังจบการศึกษาเลย
เข้ามาเดินแต่ถึงก็เขินเลยอะ
บนเรื่อง จากไม่ได้ดีกว่าไหมอ่ะดู
จากได้ไปจริงบางจากก็โล่งอยู่นะไม่มีรถ
นี่มันเสร็จยังไม่รู้ยังไม่เสร็จต้องต้องตรงไป ตรงไปอย่าง
นี่นะครับปั๊มตรงนี้นะครับแล้วก็ไปติ๊กก็ตามไป
เอาลงเฉพาะคนปวดพอแล้ว
แต่ตรงนี้มีสองสามปั๊มนะครับปตทด้วยแล้วก็ เอ่อคาเทคด้วยนะครับ ไปติ๊กพาน้องเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเพราะน้องปวดหนักนะครับ ไม่ไหว
ป่าราชประชาข้างหลังต่อเนื่องปกติแล้วไหมครับ
ครับเดี๋ยวค่อยตามไปทีหลังนะครับ ก็ขบวนก็จะวิ่งแบบไม่เร็วนะครับ
ต่อเนื่องครับ
ก็จะใช้ความเร็วแค่นี้นะครับ คงที่แปดสิบนะครับ แล้วก็วิ่งเลนสองนะครับ
ปิดทางเข้า
จากขวา นะครับ เราจะไม่วิ่งขวายาวนะครับ เราจะวิ่งแค่
ไปสุดนั่นเลยไปสุดแล้วก็ซ้ายซ้ายซ้าย
เลนสองก็พอนะครับ ถ้าวิ่งซ้ายติดรถบรรทุก เดี๋ยวขบวนมันจะ สลับฟันปลาแซงไปแซงมาเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายได้นะครับ ก็จะพยายามวิ่ง เลนที่มัน คล่องตัวหน่อยนะครับ แต่ก็จะไม่วิ่งขวาสุดนะครับ ให้รถเล็กเขาแซงได้นะครับ
ขวาไปขวา
แล้วขบวนเรามีรถนำขบวนด้วยนะครับ มีตำรวจนำขบวน
ร้อยสอง
ให้เราด้วยนะครับ นี่
ขวา
ไปไหนอ่ะ
นิ่งๆเนียนๆ
ไอ้ช่องสองระยะช่องสอง
แปดสิบคงที่นะครับ เกจน้ำมัน เกจลมนะครับสองอัน อันนี้วัดแร ดันน้ำมันเครื่องนะครับ
ได้ได้เลยนะระวังซ้ายด้วยนะ
แล้วก็ฝั่งขวาเป็นเกจความร้อนนะครับ
กำลังสวยงามครับผม
ความร้อนก็ไม่ถึง
เนี่ย ซ้ายเนี่ยลูกศรเนี่ย
หกสิบ อันนี้วัดรอบ
มากระชับมาครับกระชับมา
เราใกล้ถึงที่หมายแล้วนะครับ
มาไหนมามีรถมาคันนะมีกระบะรถมาคัน
รถนำขบวนบล็อกซ้ายไว้ให้นะครับแล้วก็ กันรถด้านซ้ายนะครับ
เข้าซ้ายแล้วเกะกะซ้ายมาเลยนะเกะกะซ้ายมาด้วยนะ อ๋อสองแถวสองแถวสองแถว
สองแถวนะสองแถว
มีสายช้านะ ได้ไหมเอาไว้ให้หยุดตรงนั้นแหละ
อยู่หน้าเกะกันเลย
ระวัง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 เบียงไปท่านเบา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 ผมจะหยุดนะผมจะหยุดนะผมจะหยุดนะผมจะหยุด ไหลมาเลยไหลมาเลยไหลมาเลย
บล็อกไว้นะครับ อันตรายนะรถแทรกมา
ตกรอมันเลยนะครับคือสะพานสูง
ช้าแล้วนะหัวจะหยุดแล้วหัวหยุดแล้วนะหัวหยุดแล้วนะ เดี๋ยวระวังไอ้มอเตอร์ไซค์ชุดดำนะมันขี่มอเตอร์ไซค์มันไม่ค่อยมองนะว่าข้างหน้ามีอะไร
ตามเลยครับตามเลย
มองแต่โทรศัพท์
ไม้ไม้ไม้เบรกหยุดนะไม้
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวแล้วนะครับ
ซ้ายสอง
พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับวันนี้เรามาที่นี่ เอทยอยเลี้ยวเข้าแล้วนะครับ
พี่เอ็มห่างเยอะป่ะครับตูดห่างเยอะป่ะ
ประมาณสองนิ้วครับ
แค่นั้นเองอะ
สะพานสูงต้องยก
เกือบเฉียดเกือบโดนแล้วถ้าขึ้นแรงๆน่าจะโดนนะ
กดยกหน้าขึ้นนะครับไอ้ยกข้างคัน
ยกยังเดี๋ยว
ยกตั้งนานแล้วนะ
ดีที่มันไม่โลไม่โดนเพราะมันมีเว้าหลบอยู่นะท่าน ใช่เดี๋ยว ไหลแล้ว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  พี่แขกน้ำดันยังพี่แขก ว่า น้ำดันหรือยังน้ำดันหรือยัง น้ำอะไรดันอ่ะน้ำคนขับเหรอ ฮะ น้ำคนขับน้ำคนขับ ยังยังยัง บิดบิดไปบิดมาดีนานแล้วเนี่ย
ไปก็เรียบร้อยนะพี่เดียวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวมานะ
ข้างหลังก็ตามมานะครับ ขบวนยาวมากวันนี้ บัสหนึ่งเลี้ยวแล้ว ครับ บัสสองตามไป บัสสามก็กำลังเลี้ยวนะครับบัสสาม บัสสี่นะครับบัสสี่ นี่บัสห้านะครับ ของเราบัสหก
เอ็มเขาบอกว่าพาขมาเก็บได้เลยนะแต่ต้องเอารถบัสเข้าไปเก็บ กำลังขาดพอดีเลยไม่มีใช้
ข้างหลังก็กำลังเลี้ยวตามมา
ผมได้ทั้งคันรถเลยเนี่ยเขาได้ชุดนี้ไปเนี่ย แต่พ่อแม่ไม่อยู่ก็ต้องเอารถบัสเข้าไปอย่างเดียวนะ ไม่ถือว่าเอารถบัสเลยเข้าได้ไหมฮะ ไปเอาคันที่มาเนี่ยไปตามบัตรเนี่ยเข้าได้เลย ทำไมเขาไม่ให้รอบตรงนู้นเข้ามานะ พอดีเลยแล้วก็ขาวกระป๋อไลท์ก็เกี่ยวมาทีละผืนทีละผืน
เดี๋ยววนไปจอดนะครับตรงนู้น
จริงๆแล้วต่อท้ายผมก็ได้เนี่ยวันนั้นก็พอนะ จริงๆมันต้องผมไปตีแถวสองติดกับแถวหนึ่งเลยเปล่า แล้วมันก็พอนะมันมีช่องเว้นว่างออกได้อีกนะท่านจอดจอดต่อท้ายผมมาได้อีกคันหนึ่ง
เดี๋ยววนไปจอดฝั่งนู้นนะครับ
เหมือนเดิมนะครับจอดครบทุกคันแล้วมาเปิดประตูนะ
เอ่อพี่แตกแถวไว้เลยไหมเดี๋ยวเผื่อจะออกไปข้างนอกกัน
ไม่ได้พี่ทีมกลางมาก็ได้มาข้างผมก็ได้ บอกรอพอเขาบอกรอพอเขา
จริงๆมันเรียงสามแถวอยู่แล้วเรียง เรียงแบบกันแล้วที่ขดเลยเนี่ย ที่ขวาไว้ที่ขวาเข้าดีไว้ ขวาเข้าดีไว้ที่ขวาที่คู่ดีไว้ บอกแล้ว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 
โอ้มีเครื่องบินด้วย
จริงๆตรงนี้มันได้ห้าคันนะแถวเนี้ยท่านเดี๋ยวผมจำนะ แต่เขาให้ผมเข้าขวาว่ะ ใช่ไงเอามาขวา เดี๋ยวเวลาขึ้นจะงงนะ น้องท้ายท่านได้อีกคันไหมผมยันแล้วนะ เราข้างหน้าเราไป ไปเลย พอพอพี่ชายพอพอพอ
อืม นี่เข้ามาหมดแล้วนะครับ ครับ สิบสามครับสิบสาม เดี๋ยวขาดคันหนึ่งกำลังมานะครับ หมดสิบสามคันนะครับ สามคัน เดี๋ยวให้น้องๆลงก่อน สิบสามบัสนะครับสิบสามบัสขาดรถพิติ๊กคันหนึ่งพิติ๊กเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ น้องกำลังตามมา วันนี้เด็กโตกว่าเมื่อวาน เงียบเลย สิบสามคันนะครับ ของเราอยู่หลังเพื่อนเลย เพียบเลย ยังขาดรถพิติ๊กอีกหนึ่งคันนะครับ ถึงจุดหมายแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ พักผ่อนก่อนนะครับ ปิดรถก่อน